สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นแบบใหม่นะครับ แบบสีทองแดงนะครับ ว่าทำไมนักสะสมมือใหม่ถึงต้องหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับ รายละเอียดในคลิปนะครับ แต่อันดับแรกนะครับก็มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแบบใหม่นะครับ แบบสีทองแดงนะครับ ก็จะเป็นโลหะไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขอบเฟืองจักรทั้งสองเหรียญนะครับ แต่ดูเหรียญเดียวก็พอนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้อยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ก็จะบรรยายแค่เพื่อนๆมองดูแล้ว อาจจะยังไม่รู้นะครับ ถึงจะได้บรรยายให้ฟังนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้นะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่งดงามมากนะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมนำเหรียญตัวอย่างมาสองปีพศนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ปีพศระหว่างตรงกลางครับสองปีพศนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั้นทำไมผมถึงไม่นำมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เพราะว่าไม่มีการผลิตนะครับ ถ้านักสะสมมืออาชีพ หรือว่าศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วอาจจะรู้แล้วนะครับ ว่าไม่มีการผลิตนะครับ แต่นักสะสมรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งจะสะสมนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ อาจจะยังตามหามาสะสมอยู่นะครับ แต่อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่เจอสักทีนะครับ เพราะว่า ไม่มีการผลิตนะครับ ถึงไม่เจอนะครับ แต่ก่อน ตอนผมสะสมใหม่ๆผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ตามหาอยู่นะครับ ก็มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็มีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว ก็เลยจะหาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาสะสมเรียงพศ กันไปนะครับ แต่ก็ไม่เจอนะครับ มารู้ภายหลังนะครับว่าไม่มีการผลิตนะครับ ก็เลยเลิกล้ม ความตั้งใจหานะครับ เพราะว่าหาได้ก็ไม่เจอนะครับ มิฉะนั้นแล้ว แต่เพื่อนๆที่ยังตามหาอยู่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่ามีการผลิตหรือไม่มีการผลิตนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่า เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าและก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั้น ไม่มีการผลิตนะครับ อย่าตามหามาสะสมนะครับ ตามหาได้ก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่าไม่มีการผลิตนะครับ